สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับพี่ วันนี้เจอกันอีกแล้วใน EP ที่ 63 เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่ในยามเย็นวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับพี่ คลิป EP 62 ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ พอจะถึงรายการสุดท้าย ที่บ้านฝนตกไฟดับ ไปครึ่งชั่วโมงพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆนะครับพี่จบที่ หลวงพ่อสว่างเลยนะครับพี่ถ้าพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะครับพี่เอ้าวันนี้นะครับพี่มาเริ่มต้นนะครับพี่ กันก่อนนะครับ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วภายใต้กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ใจร้อนพี่ก็โทรเลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับลูกค้าใหม่นะครับพี่ไม่ต้องกังวลใจพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่พี่ปิดกับทางร้านไปจะได้รับถึงมืออย่างแน่นอนนะพี่เนาะเอ้า พี่อีกรอบนึงพี่รบกวนพี่ๆจริงๆครับพี่กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับพี่แล้วก็ถ้าชอบองค์ไหนอุดหนุนน้องได้ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่เนาะเอ้า มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเริ่มต้นกันเลยดีกว่าบ้านพี่ๆฝนตกไหมครับ บ้านที่พี่ๆฝนตกไหมครับที่นี่ตกมาหลายวันแล้วครับพี่อ้าวพี่ลองดูนะครับพี่เนาะเอ้ารายการแรกกันก่อนเลยนะพี่นะ รายการแรกขุนแผนหลวงปู่ทิม ขุนแผนหลวงปู่ทิมอย่างนี้ครับพี่โอ้โหดูพี่ดู อย่างเงี้ยครับพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมอย่างนี้นะพี่นะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมแบบนี้อย่างเงี้ยพี่อย่างนี้เลยนะพี่นะอ้าว น้องให้พี่ดูก่อนดูก่อนเลยพี่ดูให้ชอบดูให้ชอบอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับนี่อย่างนี้ พี่ลองดูเลยพี่อย่างนี้ พี่ลองดูเลยอย่างนี้นะพี่นะอย่างนี้นะครับพี่นี่ ประมาณนี้นะครับพี่ประมาณนี้เลยพี่นี่ อ้าวพี่ลองดูด้านหลังนี่ตะกรุดหนึ่งดอกอย่างนี้ตะกรุดหนึ่งดอกนี่พี่นี่ดู โอ้โหรายละเอียดนี่ยังคมๆชัดๆดีนะพี่เนาะมียันห้าหลวงปู่ชัดเจนดีครับพี่นี่ดู นี่ครับพี่หลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยพี่เอ้าลองดูนะพี่นะลองดูนะครับพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยอย่างเงี้ยพี่เอา400 บาท รายการแรก400เท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมาเต่าหลวงพ่อเงิน เต่าหลวงพ่อเงินอย่างนี้ครับพี่นี่เต่าหลวงพ่อเงินอย่างนี้ อ้าวพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะนี่อย่างนี้พี่ โอ้โหพี่ดูเนื้อหาก่อนพี่ดูเนื้อหาก่อนอย่างนี้เลยพี่ เนื้อหาอย่างนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้โอ้โหพี่ลองดูนะครับนี่อย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับพี่ชอบไหมเอ่ยโอ้โหพี่ลองดูนะครับนี่เลยพี่ เนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้พี่นี่ ดูใต้ฐานแบบนี้พี่ใต้ฐานแบบนี้เลยครับ ใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่นี่ประมาณนี้นะพี่เนาะประมาณนี้ครับพี่นี่ เอ้าเต่าหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยครับพี่เอา400 บาท ดูราคาแต่ละรายการโดนใจไหมครับพี่รายการไหนไปไวเกินไปพี่ๆดูไม่ทันขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่เอ้าต่อมาครับพี่เขาเรียกกันว่าเหรียญขี่คอใช่ไหมพี่เหรียญขี่คอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะนี่ครับพี่2509นี่ เนี่ยครับพี่นี่หลังเจดีอย่างนี้พี่หลังเจดีอย่างนี้นะพี่เนาะนี่ เอาพี่ลองดูนะครับพี่เอา2509พี่2509อย่างนี้ดูพี่ดูอัปปาก้าอย่างนี้เลยพี่อัปปาก้าแบบนี้พี่ลองดูโอ้หน้าตาคมชัดดีครับพี่หน้าตาคมชัดรายละเอียดนี้ไม่ต้องห่วงพี่คมคมชัดๆตัวหนังสือคมคมเลยพี่ตัวหนังสือรายละเอียดคมคมแบบนี้พี่ คมคมดีพี่ลมคมดีนะครับพี่อ้าวพี่ลองดูพี่อย่างนี้โอ้โหเจดีอย่างนี้พี่ นี่2509อย่างนี้พี่ สถูปหลวงพ่อทวดอย่างเงี้ยพี่เนี่ยอ่ะลองดูหูเหรียญอย่างนี้พี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่เหรียญขี่คอ09อย่างเงี้ยพี่เอา500 บาท ค่าเลี่ยมเลนเนี่ยพี่ค่าเลี่ยมเลน200 300ต้องมีแล้วพี่เอาลองดูนะครับพี่เอาต่อมาอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่ทวดพี่ดู บ้านๆดีไหมพี่บ้านๆดีไหมครับพี่เนี่ยเจ้าของเขาบอกเก็บไว้อย่างนี้เลยพี่เก็บไว้อย่างนี้มาต้องนานแล้วพี่เนี่ยโอ้โหดูถ้าไม่ใช่คนโบราณจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช้เขาได้นะพี่น้องเชือกได้อะไรเงี้ยพันหูนะพี่เนาะนี่โอ้โหพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่ อย่างเงี้ยพี่ไม่รู้พี่ชอบไหมเอ่ยเก่าดีพี่ผมดูว่าโอ้โหพลาสติกเนี่ย เก่าเอาเรื่องเลยพี่นี่เสียนโตพี่เหรียญเสียนโตอย่างเงี้ยพี่นี่หลวงปู่ทวดเสียนโตอย่างเงี้ยพี่ดู เก่ากึกเลยพี่ดู เนี่ยพี่บ้านๆได้มาบ้านๆเลยพี่อย่างงี้ได้มาบ้านๆเลยครับพี่อย่างงี้เนี่ยครับพี่ ลองดูนะพี่นะพี่ชอบไหมครับอย่างเงี้ยพี่โอ้โหดู ผ่านฤดูกาลสงครามมาแล้วพี่เนี่ยดู โอ้โหดูใช้จนจมูกกระแทกพลาสติกจะแตกไปแล้วพี่เนี่ย <laughs> ลองดูนะพี่นะลองดูนะครับไม่รู้เห็นรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับพี่เนาะเอาเป็นว่าพี่ดูให้ชอบแล้วกันเนาะดูให้ชอบดูให้ใช่พี่แล้วทักทายน้องได้เลยนะครับ อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้พี่ไม่มีปัญหานะพี่เนาะแจ้งน้องได้เลยพี่ในรูปอาจจะยังไม่ชัดเจนพี่ลองดูก่อนนะครับลองดูดีๆพี่ดูให้ชอบแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยพี่ดูพลาสติกเขาเก่าจริงพี่พลาสติกเขาเก่าจริงพี่ไม่ได้แกล้งเก่านะเก่าจริงแล้วเนี่ยพี่ดูเนี่ยคนสมัยก่อนเขาชอบนะพันหูเหรียญอย่างเงี้ยพันหูเหรียญแบบนี้ครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะเหรียญศูนย์เอ้ยเหรียญเสียนโตอย่างเงี้ยพี่เอา500 บาท 500 บาทเท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมา พระยาไม่ใช่พระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่เนาะพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยครับพี่2518หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกนะครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลุกเสกนะครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่นี่เอาเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับ นี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ดู รายละเอียดคมๆต่อโค้ดแน่นๆอย่างนี้พี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดูตัวหนังสือคมๆดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ นี่ รายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่อย่างนี้นะพี่นะ นี่ครับพี่โอ้มีหูเหรียญอยู่ข้างหลังนะพี่เนาะเขาเก็บหูเหรียญเลี่ยมเก็บหูเหรียญไว้ให้นะพี่นะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยพี่ลองดูครับ ตัวหนังสือคมๆตัวหนังสือคมๆอย่างนี้ เนี่ยตากสินมหาราชอย่างนี้ครับพี่เอ้า เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างเงี้ยครับพี่เอา600 บาท โอ้โห600 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูเนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่เอารายการต่อมาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพี่ลองดูนี่ดูโอ้โหดูพี่อย่างนี้เลยพี่ อุ้ยเกือบร่วง นี่ครับพี่อย่างนี้เส้นเกศาเต็มเต็มเส้นเกศาเต็มเต็มยันเด้งเด้งยันเด้งเด้งอย่างนี้พี่ พี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะอ่ะน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับอย่างนี้ โอ้โหดูพี่ดู เส้นเกศาเต็มเต็มนิ้วมือติดเต็มเต็มดูดีนะพี่นะนิ้วมือติดเต็มเต็มเลยพี่ลองดูนะครับนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยนะครับเอ้า พี่ลองดูพี่ลองดูครับนี่โอ้โหตัวยันคมคมเด้งเด้งตัวยันคมคมเด้งเด้งอย่างเงี้ยครับพี่ อ่ะพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูเลยอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยครับพี่ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยอย่างเงี้ยครับพี่เอ้า หลวงปู่โต๊ะมีตะกรุดหนึ่งดอกอย่างเงี้ยพี่เอ้า400 บาท400 บาทโดนใจพี่ๆไหมครับโดนใจพี่ๆไหมครับหนาๆเลยพี่หนาๆปึกๆหลังอย่างนี้เลยพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะ400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมารายการต่อมา นี่เลยพี่ หลวงพ่อกวยชุตินทโล กระไหลทองเงี้ยพี่กระไหลทองนะพี่เนาะนี่เลี่ยมวินเทจโบราณมาเลยพี่เลี่ยมวินเทจโบราณมาเลยอ้าวแล้วพี่ดูด้านหลังนี้ปั๊บโอ้โหลุงบอกกลัวไม่อยู่นี่กลัวพุทธคุณไม่อยู่กลัวเอาไม่อยู่ หลังหนุมานก็สุดถือว่าสุดแล้วพี่บวกสิงเข้าไปด้วยเลี่ยมบวกสิงเข้าไปด้วยครับพี่เอาอย่างเงี้ยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนาะพี่เนาะหลังหนุมานนะพี่เนาะบวกสิงเข้าไปอีกพี่บวกสิงเข้าไปอีกพี่นี่ลองดูนะครับพี่นี่ ใบหน้าคมๆชัดๆริ้วจีวรคมๆรายละเอียดยังคมชัดดีครับพี่นี่ตัวหนังสือหลวงพ่อกวยชัดเจนพี่ชุตินทโลอย่างงี้พี่โอ้โหดูกระไหลทองพี่ กระไหลทองพุ่งปี๊ดป๊าดเลยพี่นี้อย่างนี้ครับพี่วัดโคสิตารามนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยนี่พี่ลองดูนะครับเอาพี่ลองดู ดูให้ชอบเลยพี่ดูให้ชอบเลยดูโอ้โหดูพี่ดู หนุมานอย่างนี้พี่หนุมานเด้งๆเลยพี่หนุมานเด้งๆเลยพี่ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา2521โอ้โหพี่ดูกระไหลทอง โอ้โหดูสีอย่างนี้สีออกอย่างนี้เลยพี่เอ้าแล้วมีนะพี่มีสิงห์หนึ่งตัว มีสิงห์อยู่หนึ่งตัวเลี่ยมไปด้วยกันเลยพี่เอาไปลองดูพี่ใช้ได้เลยพี่อย่างนี้นะครับพี่เนาะ เหรียญ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานพี่แล้วมีสิงห์ด้วยอย่างเงี้ยเอา900 บาท900 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าเซตนี้มาเลยพี่นี่บ้านนี้เลยนี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะมีปิดทองนะพี่นะมีปิดทองนะพี่นะอย่างนี้ได้มาอย่างนี้เลยพี่นี่ ปั๊มตาสิงห์อย่างนี้ครับพี่ปั๊มสิงห์อย่างเงี้ยพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่ดูให้ชอบแล้วกันพี่นี่กระดาษเหมือนกระดาษหนังไก่อย่างเงี้ยพี่เนี่ยมีปิดทองนะพี่นะมีปิดทองเรียบร้อยพี่เอ้าอย่างเงี้ยเอา300 บาทโอ้โหรูปหลวงพ่อกวยเอา300 บาทเท่านั้นพี่เอาลองดูพี่ชอบจัดใบนะพี่เนาะเอารายการต่อมาอันนี้โอ้โหนี่เลยพี่นี่เหรียญหลังหนุมานเนื้ออัปปาก้านะพี่เนาะหลังหนุมานเนื้ออัปปาก้าแบบนี้ครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่นี่ลองดูนะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูเลย หลวงพ่อกวยบ้านนี้เลยพี่เอ้าเหรียญหนุมานเอ้าเหรียญ อัปปาก้าหลังหนุมานนะพี่เนาะ2521พี่ลองดูนี่ครับพี่ หลวงพ่อกวยชุตินทโลอย่างนี้พี่นี่อย่างนี้พี่ ดู รายละเอียดคมๆชัดๆดีอยู่พี่เนี่ยเนื้ออัปปาก้าแบบนี้พี่เนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับนี่ หลังยันหนุมานเด้งๆเหมือนเดิมพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ รายละเอียดของเหรียญอย่างนี้ครับพี่นี่ดู ที่ระลึกผูกพัทธสีมา2521เหมือนกันนะพี่เนาะแต่เพียงแค่ว่าอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลทอง อย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยพี่นี่ สุดยอดหนึ่งในสุดยอดเหรียญของหลวงพ่อกวยแล้วครับพี่เนาะเอ้าอย่างเงี้ยพี่เอา400 บาทโอ้โหเหรียญ หลังหนุมานอัปปาก้าอย่างเงี้ยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูพี่ลองดูนะครับไม่แพงพี่ทุกรายการวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยเลยครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยเลยครับพี่เอ้าอย่าพลาดพี่อย่าพลาด ดูเสร็จปุ๊บพี่ชอบรายการไหนพี่แคปส่งมาก่อนเลยครับพี่อย่าให้เพิ่งดูจบนะพี่ดูจบอาจจะไม่ทันนะพี่นะรีบส่งก่อนมาก่อนเลยครับพี่รีบส่งมาก่อนเลยหรือว่าโทรมาก่อนเลยพี่ใจร้อนก็โทรมาได้เลยครับพี่ไม่ต้องห่วง ยินดีให้บริการพี่ๆอยู่แล้วครับพี่ อันนี้เมตตามหานิยม2536นี่เจริญพรบนหลวงพ่อคูณอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อคูณเจริญพรบนพี่เอาลองดูพี่ลงกล้องหน่อยโอ้โหหน้าตาหลวงพ่อ คมชัดดีครับพี่นี่เทพเจ้าด่านขุนทดพี่ลองดูนะครับอย่างนี้ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างนี้พี่โอ้โหดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่คมชัดดีครับพี่ดูรายละเอียดคมๆชัดๆดีนะพี่เนาะเหรียญเจริญพรบนอย่างนี้ครับพี่อ้าวด้านหลังล่ะนี่ตัวยันอย่างนี้เลยครับพี่ตัวยันอย่างนี้เลยพี่นี่2536นะพี่เนาะนี่ครับพี่เมตตามหานิยมโอ้โหสมัยนี้นะ เมตตามหานิยมดีนักแลนะพี่เอ้าสุดยอดพี่อย่างนี้เอาพี่ลองดูนะครับดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องมาได้เลยเอาเกือบหลุดมือ เหรียญหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับพี่เอา400 บาทโอ้โหเบาเบา400 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าไม่แพงพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับเอ้าต่อมาเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วพี่นี่2518อย่างเงี้ยพี่เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะพี่นะนี่ พี่ลองดูรายละเอียดคมๆชัดๆพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่นี่รายละเอียดคมๆชัดๆดีครับพี่นี่เนื้อทองแดงแบบนี้พี่เนื้อทองแดงแบบนี้นี่ดูป้องอ้อยดูชัดเห็นไหมเอ่ยพี่ชัดๆดีไหมครับพี่นี่เหรียญป้องอ้อยแบบนี้ครับพี่เนี่ยเอาดูพี่ดูรายละเอียดเหรียญคมชัดดีนะพี่เนาะ เนื้อหาประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะนี่หูเหรียญแบบนี้เอาพี่ลองดูเลยเนี่ยเอาให้ดูก่อนพี่เอาให้พี่ชอบเอาให้พี่ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่เนี่ยพี่ตัวยันคมๆพี่หลวงปู่เพิ่ม2518อย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับพี่เนาะเนี่ยตัวยันคมๆชัดๆดีครับพี่อย่างเงี้ยพี่เอา400 บาทโอ้โห แบบ non-stop ไปเลยพี่เอาให้ตกใจนอนแบบ non-stop ไปเลยครับพี่เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม400 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมาพี่ๆอาจจะเล็งกันมานานแล้วเนาะพี่เนาะ วันนี้ มีองค์เดียวมาแบ่งปันพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่มีองค์เดียวมาแบ่งปันพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่อ่ะให้พี่ดูก่อน หมุนให้พี่ดูหนึ่งรอบหมุนให้พี่ดูหนึ่งรอบนี่อย่างนี้พี่อย่างเงี้ยคลาสสิกดีไหมพี่คลาสสิกดีไหมครับพี่เอาพี่ๆชอบไหมเอ่ยชอบจัดไปนะพี่นะเอาให้พี่ชอบเลยแล้วพี่จัดไปเลยนะพี่นะนี่บอกน้องได้พี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้ถ้าไปไวเกินไปบอกน้องได้เลยพี่แต่จะพยายามกระชับเวลาให้พี่ๆนะครับเพราะวันนี้เนาะยามเย็นวันอาทิตย์แล้วพี่ๆจะได้พักผ่อนนะพี่เนาะเตรียมร่างกายไปทำงานกันต่อสู้ในงานที่เรารักนะพี่เนาะนี่ครับพี่อย่างนี้โอ้โหพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่ชอบไหมครับเนื้อหาแบบนี้ประมาณนี้พี่ลองดูนะเนี่ยพี่ลองดูเลยครับพี่ ลองดูเลยครับพี่หลวงพ่อเงินอย่างนี้พี่หลวงพ่อเงินอย่างนี้โอ้โหพี่ลองดู นี่พี่คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะคลาสสิกดีครับพี่อย่างเงี้ย นี่ นี่ครับพี่โอ้โหดูด้านหลังอย่างนี้พี่ ด้านหลังอย่างนี้เลยพี่ด้านหลังอย่างนี้เลยนะเนี่ยพี่ หล่ออาจจะมีรูมีอะไรบ้างนะพี่เนาะอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% นะพี่นะตามสไตล์พระหล่อโบราณพี่ลองดูอย่างนี้ เนื้อหาอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับเนี่ยพี่ลองดูนะพี่นะนี่พี่เอาได้ดูใต้ฐานหน่อย ใต้ฐานแบบนี้ใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่นี่ โอ้โหดูใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่นี่อย่างนี้นะพี่เนาะเอ้าพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมเอ่ยพี่ชอบไหมเอ่ยอย่างนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอย่างเงี้ยครับพี่ เอา600 บาทโอ้โห600 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้า ต่อมา อันนี้หลวงพ่อเงินเหมือนกันแต่อันนี้เป็นวัดดอนยายหอมนะพี่เนาะอันนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้าย2518เนี่ยครับพี่ ดอนยายหอมนครปฐมอย่างงี้พี่โอ้โหดูพี่ดูเหรียญเขาสวยงามมากนะพี่เนาะคอยดูพี่ผมลงกล้องให้พี่ดูดีกว่าเนี่ยพี่แกะบล็อกสวยงามไหมพี่แกะบล็อกได้สวยงามดีครับพี่เนี่ย โหรายละเอียดคมๆชัดๆดีจริงๆครับพี่นี่ รายละเอียดคมๆชัดๆดูพี่ริ้วจีวรคมๆตัวหนังสือหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่โอ้โหดูพี่คมชัดดีจริงๆพี่คมชัดกริบเลยพี่นี่เอาลองดูนะครับพี่เนาะลองดูพี่ลองดูเนี่ยนี่พี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะพี่เนาะ2518พี่ นี่ตัวยันคมๆเลยพี่รุ่นสุดท้ายอย่างนี้พี่ดูตัวหนังสือเนี่ย สอเสือนี่ขีดซ้อนอย่างนั้นเลยพี่นี่ลองดูนะพี่นะนี่2518ตัวยันอย่างนี้ผิวพรรณอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่เอ้าถ้าพี่ชอบจัดไปพี่500 บาท เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้าย500 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้า ต่อมาเลยต่อมาเลย ต่อมาที่นี่แหละพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมอย่างนี้พี่เอ้าพี่ๆชอบไหมเอ่ยไม่รู้รุ่นนะอันนี้ไม่รู้รุ่นจริงๆครับพี่เนี่ยติดตะกรุดมา2 ดอกอย่างเงี้ยพี่เอ้าพี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูนะครับพี่อย่างนี้นี่ เนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้แห้งๆเก่าๆแห้งๆอย่างนี้พี่ผมได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่ไม่ทราบรุ่นพี่แต่ว่าดูดูคลาสสิกดีพี่ดูเนี่ยเขาเก็บไว้อย่างนี้พี่บนหิ้งนะพี่เนี่ยดูอะไรเกาะ ฝุ่นเกาะอะไรเกาะผมไม่ได้ปัดออกนะพี่เนาะไม่ได้ทำความสะอาดปล่อยให้เป็นความธรรมชาติแบบนี้ไปเลยพี่ให้พี่ๆเห็นเนาะเนี่ยโอ้โหพี่ดูเนี่ย เขาเป็นแบบอะไรคราบฝุ่นคราบอะไรนะพี่เกาะนะพี่นะเอ้าลองดูนะพี่นะนี่ อย่างนี้เลยพี่อ๋อพี่ลองดูนะครับ อย่างนี้ นี่โอ้โหพี่ดูตะกรุดอย่างนี้ ตะกรุดอย่างนี้นี่พี่ลองดูนะครับ นี่โอ้โหมีตะกรุด2 ดอกเนี่ยพี่หลวงปู่ทิมอย่างนี้พี่เอ้าพี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยผมเอา300 บาทโอ้โห พระขุนแผน300 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูพี่ลองดูนะครับพี่เอ้าใกล้แล้วนะพี่ใกล้จะหมดแล้วพี่ลองพิจารณาดูเลยชอบรายการไหนทักทายบอกน้องได้นะพี่เนาะรีบทักทายมานะครับระวังไม่ทันนะพี่เนาะบางรายการมี หมดไปแล้วเนี่ยน้องต้องกราบขออภัยพี่จริงๆนะครับพี่เนาะต้องให้พี่ที่เขาปิดไปก่อนนะครับพี่อ้าวอย่าว่ากันนะครับไม่ว่าน้องเนาะ แต่จะพยายามหามาให้อีกครับพี่ถ้าพี่ๆชอบหรือว่าพี่ๆชอบเนี่ยน้องจะพยายามจัดหามาให้เนาะถ้าเจอเนี่ยจะรีบนำมานำเสนอพี่ๆเลยนะครับไม่ให้พี่รอนานพี่ๆมีพี่ท่านนึงบอกว่าโอ้พี่สั่งไว้ร้านแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะได้โอ้พี่ ต้องกราบขออภัยพี่จริงๆครับพี่หายากบางทีก็บางรุ่นก็หาไม่ได้เลยก็มีครับพี่เอ้าลองดูครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่เหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่ดู่วัดสแกอย่างเงี้ยพี่เนี่ยเนื้อทองแดงผิวไฟแป๊ดๆเลยพี่ผิวไฟแป๊ดๆเลยพี่เอาพี่ลองดูนะครับพี่ ลองดูพี่ลองดูอย่างงี้พี่โอ้ตัวยันนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่คมชัดดีครับพี่คมๆชัดๆดีครับพี่นี่อย่างนี้พี่หลวงปู่ดู่วัดสแกอยุธยานะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูเลยพี่โอ้พี่ดู ผิวไฟแป๊ดๆจริงๆพี่เนี่ยไม่ได้แป๊ดเล่นๆแป๊ดจริงจังเลยเนี่ยพี่เนี่ยเอาลองดูนะครับพี่เนี่ยต่อโค้ดอย่างนี้ต่อโค้ดอย่างนี้ เนี่ยพี่ต่อโค้ดเดียวกับเหรียญหลวงปู่ดูเศรษฐี31นะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูผิวไฟอย่างนี้พี่โอ้โหดูพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่เอ้าเหรียญพรมสีหน้าอย่างเงี้ยพี่เอา400 บาท400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมา หลวงพ่อโอภาสี หลังศาลาอย่างเงี้ยพี่2497อย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อโอภาสี เลี่ยมเลนเรียบร้อยรายละเอียดที่พี่ไม่ต้องห่วงเลยคมๆชัดๆดีครับพี่รายละเอียดยังดูคมชัดดีพี่ตัวหนังสือคมชัดพี่นี่ดาวนี่คมๆชัดๆเลยครับพี่เนี่ยพี่ลองดูผิวพรรณอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้รายละเอียดริ้วจีวรประมาณนี้เลยครับพี่เนี่ยเส้นรัศมีคมๆอย่างเงี้ยพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เอาลองดูที่ศาลาพี่นี่2497โอ้โหดูพี่คมชัดดีไหมครับพี่คมชัดดีไหมครับพี่เจาะหูปิ้นๆอย่างนี้พี่นี่อย่างนี้นะพี่เนาะเอ้าพี่ลองดูนะครับพี่จะไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนพี่แจ้งน้องได้นะครับพี่หลวงพ่อโอภาสีอย่างเงี้ยพี่เอา500 บาท500 บาทเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการสุดท้ายของเย็นวันอาทิตย์แล้วนะครับพี่ เหรียญพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเลยพี่2513 2513พี่ลองดูนะครับอย่างนี้ นี่ พี่ลองดูเลยนี่พี่รายละเอียดคมๆชัดๆรายละเอียดคมๆชัดๆพี่ดูคมชัดดีครับพี่คมชัดดีครับพี่นี่พระยาพิชัยดาบหัก นี่บอเต็ม จังหวัดอุตรดิตถ์แบบนี้ครับพี่ดูผิวพรรณแบบนี้พี่รายละเอียดคมๆแบบนี้พี่ยังคมชัดดีอยู่นะพี่เนาะนี่อย่างนี้ครับพี่อ้าวลองดูครับพี่โอ้โหตัวยันด้านหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพี่ฟอนต์เขาเล็กนะพี่นะแต่ดูคมชัดเป๊ะเลยพี่คมชัดเป๊ะเลยพี่นี่2513อย่างเงี้ยพี่เนี่ย นี่ตัวยันคมๆอย่างนี้พี่ พี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ชอบไหมเอ่ยอย่างนี้พี่ชอบไหมครับพยายามค้างให้พี่ดูเนาะอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับเนี่ย ตัวยันเนี่ยเล็กนิดเดียวนะพี่นะเนี่ยแต่คมชัดมากครับพี่คมชัดมากครับพี่เอ้าเหรียญพญาพิชัยอย่างเงี้ยพี่เอา500 บาท เหรียญพญาพิชัยดาบหักเงี้ยพี่เอา500 บาท อ้าวสัญญาณรัวๆมาแล้วแสดงว่า วันนี้ น้องได้นำเสนอพระให้พี่ๆรับชมครบหมดแล้วนะครับพี่ชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะครับพี่เอ้าแค่พี่ทักทายน้องมาน้องก็ดีใจแล้วครับพี่ ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะครับพี่และพี่ๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับพี่ เพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆเนี่ยน้องคงไม่มีกำลังใจทำอยู่จนถึงคลิป EP ที่ 63 แล้วนะครับพี่ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะครับพี่ที่เข้ามารับชมเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องนะครับพี่เนาะเอ้าแต่ถ้ายังไงแล้วถูกใจรายการไหนพี่ทักทายน้องได้นะครับพี่ยินดีให้บริการพี่ๆนะครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับวันนี้น้องนำเสนอ ครบหมดแล้วนะครับพี่อ่ะ ถ้าพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้เลย ก็อาจจะต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ และช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆครับพี่ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ด้วยความปรารถนาดีจากเฮงดีพระบ้านราคาถูก วันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ